ไปไปกันครับ สภาพทุเรียนที่ผมเตือนเป็นประจำนะครับ ผม เตือนเป็นประจำว่าอย่าพยายามให้ทุเรียนเกิดสภาพนี้ขึ้นนะครับ เพราะมันยากครับมันกลัวมันสิฟื้น กลัวมันสิกลับมางามคือเก่านะครับ ดีบ่ดีก็ ตุยไปเลยนะครับ เอาคืนไม่ได้ก็ตุยไปเลย รักษายอดนี้ไม่ได้ก็ตุยไปเลย เกิดจากอะไรเกิดจากเชื้อราเหรอครับ หรือว่าเกิดจากอะไรเชื้อราตัวไหน ไปไปดูกัน เชื้อรามันชื่อว่าอะไรวะ อ่ากลุ่มนะครับ รูปนี้จากกลุ่มเป็นคอมเมนต์จากในกลุ่มนะครับ กลุ่ม กลุ่มทุเรียนมือใหม่เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ กลุ่มปลูกทุเรียนที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ให้ข้อมูลการปลูกทุเรียนครบถ้วนที่สุดนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนมาให้ข้อมูลมีอะไรตรงนี้เป็นประจำนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเอารูป มาเฮ็ดคลิปเนี่ยนะครับผม ขออนุญาตแอดมินแกะนะครับ ขออนุญาตแอดมินแกะอ้าว ไปเลยครับ ข้อมูลที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ อยากสอบถามว่าเกิดจากอะไรครับ ใบอ่อนแตกออกมา แล้วเป็นสภาพแบบนี้ ครับ ทุเรียนสองปีครึ่งนะครับ มีเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับว่าถ้าใส่ปุ๋ยยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดก็เป็นแบบนี้แหละครับอ่า มันบ่ได้เป็นแบบนี้นะครับ <laughs> อย่าอย่าโทษปุ๋ยแอดมินแกก็มาไปคอมเมนต์ต่อนะครับ ว่าอย่าอย่าโทษปุ๋ยจ้า มันบ่เป็นปุ๋ยนะครับ มัน มันเป็นล่าสองขานะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะอธิบายชัดเจน ให้ฟังนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ขอ เล่นมุกเล่นหยังไปก่อนเนาะ <laughs> อ่าพี่เจ้าของโพสต์ก็มายืนยันนะครับ ว่าได้ใส่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดไปจริงนะครับ ทุเรียนสองปีครึ่งแล้วนะครับ ขนาดทุเรียนสองปีครึ่งแล้ว ก็ยังมีคอมเมนต์ เข้ามาอีกหลายคนนะครับ ว่าใส่แล้วมันก็เป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นเหตุผลที่ผมเตือนเป็นประจำนะครับ เรื่องปุ๋ย เรื่องปุ๋ยผมก็ว่าหกสามสามกับพ่อเก้าสามสามกับพ่อนะครับสิบสองสามหกนี่สุดๆแล้วคันบ่พอใจก็สิบห้าสามสามนะครับ แต่ว่าอย่า อย่าไปใส่ ยูเรียนะครับ หรือว่ายี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดถ้าขาดความชำนาญนะครับ ก็มีเพื่อนบอกว่าเป็นมือใหม่ ผมกับมือใหม่ใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดก็ทุเรียนงามงามจริงครับ มันเป็น เป็นการอ่าเป็นเรื่องของบุคคลนะครับ ที่คุณใส่ได้ถูกต้องใส่ปริมาณนะครับ เป็นคนที่จิตใจแข็งนะครับ บ่ได้อยากให้เขางามเกินใส่หน่อยนึงนะครับ ใส่ตามปริมาณที่เขาต้องการเอามาว่ากันว่าทุเรียนต้นนี้เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากใส่ปุ๋ยยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดแล้วใส่ปริมาณเยอะเกินไปนะครับ เยอะเกินไปหนึ่งคือคือปุ๋ยเยอะเกินไปเกิด ใบเก่ามันร่วงหมดนะครับ เห็นบ่ครับว่าว่าใบแก่ใบเข่าใบยังร่วงเบิดเลยบ่เหลือเลยครับ มีแต่ยอดอ่อนนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่ปุ๋ยอะไร ถ้าใส่มากเกินไป หรือว่ามันเค็มปุ๋ย หรือว่ามันสลัดใบเก่าทิ้ง มันก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะครับ สภาพแบบนี้นี่สำหรับผมก็คือเรียกว่าวิกฤตนะครับบ่เป็นทุเรียนงามนะครับ ทุเรียนวิกฤตครับ วิกฤตยังไงนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ ผมทำคลิปเน้นหนักไปที่ทุเรียนภาคอีสานนะครับ บ่ได้เน้นหนักแล้วเพราะทุเรียนภาคอีสานนี่แหละ โดยส่วนบ่ได้โดยส่วนมากแล้วครับทั้งเบิร์ดอ่ะบ่ค่อยไปยุ่งเกี่ยวกับทุเรียนภาคใต้หรือภาคตะวันออกนะครับ เพราะว่าผมบ่ฮู้ครับ ผมบ่เคยเห็น ผมบ่เคยไปนะครับ ผมอยู่แต่ภาคอีสานนี่แหละ ออกมาแบบนี้นะครับ ใบเก่าร่วงเบิดยอดไม้ออกอ่อนๆนะครับถือแดดภาคอีสานนี่ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าบันเทิงครับ บันเทิงมาก ยอดนี้นี่มีสิทธิ์ที่จะรักษาไม่ได้นะ ถ้าเหี่ยวมากๆ นี่ก็ ถึงกับร่วงไปเหมือนกันนะครับ เหี่ยวได้หลายก็ร่วงไปเหมือนกันนะครับ มันก็เหลือแต่กลางคือกันนะครับ แถมต้นนี้นะครับ เห็นยอดมันไหมครับ สิ่งที่ผมพูดกับเพื่อนเป็นประจำนะครับ เรื่องยอดมันครับเป็นบอคอมันพับนะครับ ใส่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดไม่พอนะครับ น้ำบ่พออีกครับ น้ำต่อวันไม่พอนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเค็มปุ๋ยแล้วมันต้องเพิ่มปริมาณน้ำขึ้นไปอีก เห็นมันข้อพับเป็นบ่ครับ ยอดสันๆนึงยังข้อพับนะครับ ตรงนี้ปีนะครับ ปีแน่นอนละครับ ไม่ไม่ต้องสืบนะครับ ปีแน่นอน มันจะแตกนะครับ เปลือกมันจะแตก ให้น้ำเยอะขึ้นนะครับ วิธีแก้ก็คือให้น้ำเยอะขึ้นนะครับ ให้จนคอมันตั้ง ไม่ใช่ว่าให้ตอนนี้แล้วก็คอมันจะตั้งตั้งตั้งขึ้นมาเลย ไม่ใช่นะครับ ให้วันนี้แล้วรอดูพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ไปปรับวันต่อไปนะครับ มันปรับยากอยู่เลยใส่เวลาปรับหลายวันนะครับ ไม่ใช่ว่าตื่นมาคอพับให้เช้านี้ ให้จนคอมันตั้งขึ้นโบแมนนะครับ มันบ่ได้ตั้งเร็วปานนั้น คือให้วันนี้จนเพียงพอนะครับ แล้วก็ไปดูว่า พรุ่งนี้หรือว่าสายนี้เขาจะคอมันจะตั้งขึ้นมาใหม่ หรือว่าพรุ่งนี้นั่นแหละครับ มันบ่ได้ตั้งขึ้นมาทันทีหลังจากให้นะครับ แต่ว่า ในวันพรุ่งนี้นะดูว่าเขาจะตั้งไหมนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆแต่เขายังคออ่อนอยู่นะครับ ให้ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุนะครับ ช่วยได้นะครับ ช่วยให้ทำให้คอ คอเขาแข็งขึ้นได้นะครับทำให้กิ่งอะไรนี่แข็งแรงขึ้นกิ่งแข็งขึ้นได้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้หมักบอกง่ายๆนะครับ ใส่ให้ข้อมันแข็งได้นะครับ แต่หลักๆก็ต้องเอาน้ำช่วยด้วยเนาะครับ สภาพนี่ผมเอิ้นว่าวิกฤตนะครับว่ามันทุเรียนงามนะครับ มัน สองปีครึ่งแล้วว่าเจ้าของสวนปลูกมาสองปีครึ่งแล้วนะครับ สองปีครึ่งแล้วก็ ก็ยังเจอสภาพนี้อยู่เนาะก็คงนานๆใส่ปุ๋ยที่แหละครับเพราะว่าผมว่าสองปีครึ่ง ลำต้นเขา น่าจะใหญ่ได้กว่านี้นะครับก็น่าจะนานๆใส่ปุ๋ยทีใส่ทีก็เลยเค็มนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับในช่องผมพยายามหลีกเลี่ยงสภาพนี้นะครับ มัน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 เลวร้ายมากนะครับมัน มันฟื้นได้ยากครับอีกสองใบนะครับอีกสามใบนะครับกลัวมันกลัวมันจะกลับมาเขียวชอุ่มคือเก่าเป็นทรงปุ่มเป็นยังคือเก่านะครับดีบูดีกับบอฝืนนะครับกับไปเลยนะครับ โอเคขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับใส่ปุ๋ยระวังนะครับใส่อินทรีย์เคมีไว้ดีครับ แล้วปุ๋ยอันคอกมักเลยบ่ต้องหามาใส่อีกนะครับ คือผมนี่อันแบก ปุ๋ยคอก กระสอบละห้าสิบโลนะครับตอนแรกมันห้าสิบโลนะครับ มันเปียกน้ำครับโอ้ยผมว่าเป็นประมาณร้อยหนึ่งมานี่ สี่สิบกว่าสอบนะครับเมื่อวานใส่ไปก็ยังบ่เสร็จเหลืออยู่สี่ต้นนะครับ ใส่ต้นละสอบนะครับใส่ต้นละกระสอบผมจะทำไอ้ทุเรียนสวนที่ผมจะทำลูกนะครับ แขนลอยเบิร์ดนะครับ <laughs> ถ้าใส่อินทรีย์เคมีกันแล้วนะครับแต่ว่า ผมได้ใส่ไอ้ สิบหก สิบหกไปแล้วเนาะครับก่อนหน้านี้จากที่เล่าให้ฟังโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ